คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำมาเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิง เด็กน้อยต่ำกว่า สิบแปด ปี ไม่ควรรับชมนะครับน้องๆ
โอเคครับ ก็กราบสวัสดีมิตรรักนักปั่นทุกๆท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tomorrow นะครับผมก็มาเจอกันนะครับ อยู่ในช่วงเวลา ห้าโมงครึ่งนั่นเองนะครับ ทุกคนสำหรับเกมนี้เนี่ยก็เป็นเกม Speed Winner เนาะก็จะเป็นแบบว่าอ่าแนวแข่งรถนะครับ นักบิดนักแข่งไม่ใช่นักบิดดิต้องอันนี้บิดไม่ได้ไม่ใช่มอเตอร์ไซค์นะครับ อยู่ในค่าย พี จี เนาะโอเคเดี๋ยวไปดูกันนะครับ ทุนมา หนึ่งพัน นะครับ เราจะซื้อไปที่เบ็ดห้าก่อนเลยแล้วกันนะครับผม กดไปเลยนะถ้ามาแบบนี้ แปดหมุนนะครับ แอดจะบอกว่าแอดน่าจะกลับจากต่างจังหวัดนะครับ ประมาณวันที่ สิบสอง ไม่เกิน สิบสาม นี้นะครับทุกคน มายาวเลยรอบนี้ ต้องเล่นในโทรศัพท์แล้วไม่ค่อยได้ว่างเล่นด้วยพอกลับมาบ้านทีก็ โอ้โห งานนู่นงานนี่งานนั่นนะติดงานบวชด้วยนะครับ หลายงานเหลือเกิน <laughs> มีต่อไหมเนี่ย โอ้ ไม่มีเลย เฮ้ย มีต่อสักทีเถอะ ไหลเปล่า อืม ยังไง โอเค ได้ไข่ควงต่อนะครับผม จัดไปคูณแปดครับ ดอกนี้ โอ้โห เน็ต พระเจ้าช่วย เจ็ดสิบครับผม น่าจะขาดทุนอยู่แล้วนะ โอ้ มีคูณก็เท่านั้นนะครับ ถ้าหน้าลายไม่มา เงินรางวัลรวมไปที่หนึ่งร้อยสี่สิบห้าครับ อ่ะ แปดหมุนอีก สวย โอเค ได้คูณสามเป็นสามสิบเจ็ดครับ สามสิบหกดิ อย่าเก็บคูณอย่างเดียว หน้าลายต้องมาด้วย โอเคครับ ดอกนี้ยังไงมีต่อไหมเนี่ย โอ้ ไม่มีต่อนะ สี่สิบสองครับ หน้าลายหน่วงๆนะเนี่ย เดี๋ยวน่าจะเป็นที่เน็ต เดี๋ยวเกมนี้จบก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวค่อยไปเจอเกมหน้า เดี๋ยวเอาเน็ตดีๆหน่อยเนาะ <laughs> สวย เออ ต้องอย่างนี้ สามสิบเอ็ดแล้ว โอ้โห สวยงามทุกคน สวยครับผม คูณอีกสิบหกครับ แค่นี้ก็เอาเรื่องแล้ว เงินรางวัลก้อนโตนะครับ ซุปเปอร์แน่นอนนะครับทุกคน แปดร้อยสามสิบหกครับผม โอเค มีต่ออีกไหมเนี่ย เก็บคูณไปก่อนเนาะ ไอเหลืออีกรอบหนึ่งนะครับ เอารอบนี้ได้ ถ้าคิวมาช่องแรกก็จะสวยมากนะ ไม่มา ดอกสุดท้ายว่ายังไง ปะโถ ไข่ควงซามูไร ไข่ควงอะไรนี่ <laughs> โอเค เงินรางวัลรวมนะครับ เก้าร้อยสามสิบเอ็ด นะครับ จัดไปอีกที อืม กดไปเลยนะ แหมรอบนี้น่าจะไม่ได้นะเนี่ยเหลืออีกสี่หมุนนะครับ เดี๋ยวมาดูซิว่าหลังๆจะมีคูณมีหน้าลายไหมเนาะ น่าจะแย่อยู่นะครับ เดี๋ยวตาหน้ายังไงเพิ่มเบ็ดไปเลยแล้วกันเนาะ โอเค เคมาช่องแรก โอ้โหไม่มา ขาดทุนอยู่แล้วครับเกมนี้ โอ้ดูดิ ไม่มีหน้าลายด้วย ดอกสุดท้ายว่าไง ไม่มานะครับ ก็จบไม่ถึงร้อยนะครับ เงินรางวัลรวมไปที่หกสิบเก้า เดี๋ยวรอบนี้ลองเบ็ดสิบดูเลย ห้าร้อยบาทไปครับ อืม โอ้มีแต่คูณน่ะ พอเพิ่มเบ็ด เฮ้ย หน้าลายไม่มีเลยนะทุกคน เฮ้ย คูณมาอย่างเยอะ อะไรเนี่ย เอ้า งานเข้าไม่มีเลย คูณสามสิบเอ็ดนะครับ โอ้โห สุดจัด ไปอีกรอบนึงไป อืม รอบนี้กดสอง สี่ ห้าตัวครับผม สิบหมุน รอบนี้จะมาหรือเปล่ามาดูกันนะ ไม่ใช่ว่ามาแต่คูณไม่มีนะ มันชอบสลับกันอยู่นะครับ หุยคิวมาช่องแรกที คิวช่องแรกทีแต่ไม่มีคูณในประเด็น <laughs> จริงๆด้วย อย่างที่แอดบอกเลยนะครับสลับกันนะครับ ดูดิไม่ไม่ตกมาเลยนะครับไม่มีสักตัวเลยคูณเรา ปะโถเพิ่งจะมาเนี่ยนะ ล้อยางมาช่องสองนี่รู้เรื่องเลยบอกเลย ไม่มา โอเค แปดสิบสี่ครับ อ่ะอีกหนึ่งรอบ อุ้ยถุงมือลง แอดยังซื้อได้อยู่นะครับเบ็ด เบ็ดสิบเนาะยังซื้อได้อยู่ เงินรางวัลรวมนะครับสามร้อยยี่สิบสามนะ เปิดโทโบซื้อบ้างแล้วกัน ไป ตัวเขาให้สองสี่หกตัวเลยครับทีนี้ ก็มาดิครับเปิดโทโบไปที แต่ตอนนี้ก็จะล่วงลงมาเลยสองร้อย โอ้โหคูณมาไหมอะ ไม่มาด้วย เหมือนตัวแพงจะลงเลย เอาละคูณสามมาดอกแรก เน็ตค่อนข้างที่จะหน่วงเหมือนกันนะ เดี๋ยวแอดว่าเดี๋ยวจบอันนี้ไปก่อนนะครับอันนี้แก้ไม่ได้แล้วไม่ทัน แอดน่าจะลืมสลับไอ้เน็ตนะครับผม สวย ไหลไหม โอ้ไม่ได้นะ เปิดไปเลยแล้วกันหนึ่งร้อยสามสิบสองครับ เอออีกแปดสิบครับผม สวยงาม เคมา บัตโถไม่มาเออได้อยู่ทุกคน คูณยี่สิบเอ็ดครับเงินรางวัลก้อนโตนะครับสองร้อยสี่สิบเอ็ดครับผม โอ้โหวายมาขนาดนี้แล้วรถไม่มาให้หน่อย คูณหนักแล้วนะตอนนี้อย่าให้มานะบอกเลย โอ้มาแค่นี้เหรอ ก็ยังดีนะครับเจ็ดสิบแปด ไม่ขาดทุนนะครับทุกคนแต่กำไรไม่มี จบไปที่คูณสามสิบสามเงินรางวัลรวมนะครับห้าร้อยเจ็ดสิบห้านะ เอาไงดีเนี่ยมันต้อง bet อะไรอะ bet ยี่สิบไม่ได้ bet ยี่สิบซื้อไม่พอนะครับต้อง bet สิบเหมือนเดิมแล้วกันเนาะไปครับผม รอบนี้ก็ธรรมดา basic นะครับแปดหมุน เล่นไม่ขึ้นเลยอ่ะทุกคน เล่นไม่ขึ้นก็ต้องถอย นั่นหน้าลายไปหมดแล้ว เก้าสิบครับ หกสิบครับ สวย สวยครับ ยังไงเอ่ย เงินรางวัลเมกะนะครับ สี่ร้อยสามสิบสอง โอ้โห ห้าร้อยแปดสิบสองครับทุกคน กำไรไม่ได้จริงๆนะครับ ได้นิดๆหน่อยๆเองนะ โอ้โห คูณ จัดไป คูณทีเดียวมาเก้าเลย สามสิบสามแล้ว เงินรางวัลก้อนโตนะครับ สองร้อยยี่สิบ โอเค มีต่อ จัดไปอีก หนึ่งร้อยสามสิบสอง ครับ เฮ้ย มองมองดูแล้วไม่ขึ้นเลย อุ้ย ดอกนี้เนี่ยต้องขึ้นแล้วแหละทุกคน พอเลยนะเนี่ย ถ้าคิวมาอีกดอกหนึ่งอะ โอ้โห คิวไม่มา เงินรางวัลเมกะไปที่ สามร้อยเจ็ดสิบสี่ ครับ ยังไม่ได้กำไรเลยนะทุกคน โอ้โห เงินรางวัลรวมนะครับ แปดร้อยสามสิบสาม ครับผม ตอนนี้เป็น พันสองร้อย แล้วนะ แอดจัดเบ็ดยี่สิบไปทีเลยแล้วกัน คือวัดใจแล้วนะ พันหนึ่งไปครับผม เหลือเท่าไหร่เท่านั้นนะครับ แปดหมุนนี้ เออ ต้องอย่างนี้ดิ สวยครับ สองร้อยเก้าสิบ คูณห้าเอง เจ็ดสิบสองครับ โอ้เบ็ดยี่สิบก็แล้วนะเนี่ย เหมือนจะมาหนักๆก็ไม่มาให้นั้นแต่ก็หนักมันได้ดอกหนักๆไปแล้วนะครับ เอารอบสุดท้ายคูณสิบได้หรือเปล่าเอ่ยตุ๊บตุ๊บตุ๊บโอ้โหมีแต่คูณ โอเครู้เรื่องเงินรางวัลรวมนะครับสามร้อยแปดสิบเจ็ดครับเล่นไม่ขึ้นจริงๆนะครับทุกคน เดี๋ยวแอดเอาไว้ห้าร้อยแล้วกันมา เดี๋ยวค่อยเราไปหาเล่นเกมอื่นกันดีกว่า นั่น เกมก็หน่วงๆแล้วด้วยโอเคอันนี้เดี๋ยวจะเอาทุนนี้ไปต่อนะครับผมเนี่ยก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเกมนี้ก็ไว้เท่านี้แล้วกันยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งดำนะครับให้ช่อง Tomorrow ด้วยนะครับเพื่อเป็นแรงผลักดันแล้วก็กำลังใจทำคลิปใหม่ๆขึ้นมาให้ได้รับชมกันนั่นเองนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันเกมหน้านะครับบายครับผม